สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมวันนี้ก็มีอีเวนต์หนึ่งอีเวนต์นะครับผมที่ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับผมนั่นก็คือหมาชิบะนะครับผมพุ่งขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับผมไม่เข้าใจมันเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดดูจาก Technical Analysis นะครับผมหรือว่า ที เอ เนี่ยมันจะต้องลงมาก่อนนะครับผมคือเพื่อ correction นะเนาะเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้น และนี่คือสิ่งที่เราเห็นได้นะครับผมแค่ Elon Musk นะครับผมทวีตนะครับผมรูปกระต่าย นี่คือมันเป็นรูปกระต่ายนะ แล้วถือ rocket อยู่ก็คือมันเป็นแบบเหมือนแบบเป็นแค่อีโมจิแบบขำๆตลกตลกอะ่ะ แล้วดูคอมเมนต์นะครับผมเห็นไหมมันกลายเป็นว่า Baby Dog Coin ชิบะอะไรพวกนี้มาปั่นกันยับเลยนะครับผมแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับผมดูนี่นะครับผมมันคือแท่งนี้อ่าเมื่อเก้าชั่วโมงก่อนใช่ไหมเก้าชั่วโมงก่อนก็จะประมาณประมาณนี้นะครับผมก็คือมันก็จะเป็นแท่งนี้ แท่งนี้เลยนะครับผมขึ้นมาปี๊ดเดียวอ่ะแล้วดูนะครับผมสิ่งที่มันเกิดขึ้นปื๊ดขึ้นไปประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้านับดีๆจากเมื่อคืนนะครับผมที่แก๊งตีสามอ่ะทุบเจ้า btc ขึ้นมานะครับผมมันก็จะเนี่ยถ้าเกิดได้ซื้อตรงเนี้ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เห็นไหมครับผม <laughs> คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันเยอะมากเลยนะเว้ย <laughs> ชิบะเนี่ยโดยเฉพาะชิบะนะครับผมถามว่ามันจะขึ้นต่อหรือเปล่าถ้าเรามาดูกันนะครับผมดูกันนะนี่เลยนะครับผมเราก็จะตีกราฟเส้นตรงนี้ตรงนี้คือแนวแนวต้านของมันนะครับผมแนวต้านตรงนี้ปี๊ดลงมานะครับผมแล้วแนวรับของมันก็จะอยู่ประมาณตรงนี้อ่าเราก็ตีไปนะครับผมก็เราจะเห็นได้ว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยม pattern นะครับผมที่เป็น pattern นะ pattern เป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ยหมายความว่ามันกำลังเลือกทางระหว่างขึ้นไปข้างบนกับลงไปข้างล่างซึ่งไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับผมนี่ตอนแรกที่ผมตีมันมันก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่เห็นป่ะแล้วทีเนี้ยตรงนี้ตรงนี้หนึ่งตรงนี้สองมันเตรียมจะออกข้างล่างแล้วแต่ว่าเหมือนกับมันมี mechanical อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมที่ทำให้พยุงราคาไว้นะครับผมหรือว่าวาฬเนี่ยยังไม่ทุบนั่นเองนะครับผมหรือว่ามันอาจจะเป็นกาวไปก่อนเลยก็ได้นะครับผมราคาของมันก็จะอยู่ประมาณเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยแต่แถวเนี้ยแล้วทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อมีการทวีตนะครับผมจะเห็นได้ว่ามัน break out ออกนะครับผมที่ time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยมัน break out ออกตรงนี้นั่นหมายความว่ามันจะกำลังพุ่งขึ้นต่อนะครับผมคือ มันไม่เข้าใจอันนี้อันอันนี้คือไม่เข้าใจจริงๆเลยคือแบบดูจากกราฟนะครับผมมันขึ้นมาสูงมากเลยเนี่ยตรงเนี้ยมันจะสูงขึ้นมาแบบปี๊ดแล้วก็มา correction ตรงนี้มันก็วิ่งไปไปไปตรงนี้ปุ๊บใช่ป่ะพอถึงจุดตรงนี้มันก็ต้องเลือกลงเพราะว่ามันสูงเกินไปแต่ว่าทีเนี้ยสิ่งที่มันมารับนะครับผมนั่นก็คือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบอ่าก็คือเป็นเส้นสีทองตรงนี้นะครับผมเนี่ยบริเวณเนี้ยคนจะรับเยอะมากซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าเจ้าตัวชิบะเนี่ยมันมีอะไรแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงนั่นก็คือ Vitalik นะครับผม adopt มาแล้วดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าถามว่าชิบะมีอนาคตไหมผมก็ต้องตอบว่ามันมีคนซื้อคนขายเยอะค่อนข้างพอสมควรนะครับผมก็ติดอันดับต้นๆของ Binance นะครับผมแล้วทีเนี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรคือมันจะมีแนวต้านของมันอยู่นะครับผมแนวต้านของมันจะอยู่ประมาณตรงนี้อ่าตรงนี้มันเบรกไปแล้วมันก็จะขึ้นมาสู่ตรงนี้อ่าบริเวณตรงนี้นะครับผมซึ่งนี่เห็นป่ะมันจะเป็นอะไรคือแนวต้านนะครับผมแนวต้านตรงนี้นี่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 สิ่งที่มันย่ำย่ำอยู่บ่อยๆนะครับผมอ่าดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับผมมันจะย่ำอยู่บ่อยๆนะครับผมก็คืออันนี้เป็นแนวรับแนวต้านนะครับผมถ้าเกิดมันมีคนรับมาตรงเนี้ยเยอะเนี่ยมันจะมันก็จะกลายเป็นแนวต้านตรงนี้นะครับผมอ่าซึ่งนี่เห็นป่ะพอมันชนมาตรงนี้ปุ๊บอ่าดูสี่ชั่วโมงมันจะง่ายกว่านะครับผมอ่าสี่ชั่วโมงเนี่ยปุ๊บใช่ไหมนี่เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยชนพอดีตรงนี้นะครับผมนี่ชนตรงนี้ปั๊บนี่ชนตรงนี้เลยแล้วทีเนี้ยมันก็จะต้องลงมาถูกไหมแล้วทีนี้มันก็จะสัมผัสกับแนวรับตรงนี้นะครับผมก็คือเส้นนี้ลงมาปุ๊บถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถมายืนอยู่ตรงกรอบเหลืองตรงนี้ได้นะครับผมมันก็จะกลายเป็นแรงปั่นล้วนๆเลยนะครับผมนี่สังเกตดูไหมนี่สังเกตดูนะครับผมนี่ถ้าเกิดเราขยายมาดูนะครับผมมันก็จะเริ่มใกล้ๆหลุดแล้วแหละแต่ว่าแรงปั่นของมันนะครับผมไม่มี volume เลยนะครับผมเห็นป่ะคือเส้นมาตรงเนี้ย volume ก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ตรงนี้ณปัจจุบันนะที่เราถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับผมคือ volume มันมันไม่มีแล้วดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครจะซื้อนะครับผมถ้าใครจะซื้อเน้นย้ำนะครับผมเราต้องมา stop loss ไว้บริเวณแถวๆนี้แถวนี้แถวนี้แถวนี้ประมาณนี้นะครับผมนี่ประมาณเส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับผมถ้าใครอยากจะซื้อนะแต่ถ้าเกิดคนมีอยู่แล้วอยากจะขายตรงไหนเรื่องของคุณนะครับผมอันนี้ผมจะไม่ชี้นำนะครับผมถ้าเกิดว่ามันยืนอยู่ตรงบริเวณนี้ได้สำเร็จนะครับผมนี่บริเวณตรงนี้นะครับผมได้สำเร็จตรงนี้มันก็มีโอกาสที่จะเบรกขึ้นไปนะครับผมถ้าเกิดมันเบรกเส้นนี้ก็ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเจอกับแนวต้านตรงนี้โอ้โหเบลเลอร์เลย <laughs> อันนี้ แนวต้านตรงนี้เบลเลอร์เลยนะเว้ย คิดดีๆก่อนนะเว้ย ถ้าเกิดจะซื้ออ่ะ อ่ะ โอเค ถ้า มันเบรกตรงนี้เสร็จแล้วด้วยพลังดมกาวอะไรที่ทั้งหลายแหล่เนี่ย เราก็จะเจอกับเส้นตรงนี้อีก ซึ่งเส้นตรงนี้มันจะชนกับฟิโบนัชชีด้วยนะ แนวต้านฟิโบนัชชีเนี่ยสำคัญมากกับการคิดวิเคราะห์ของคนมนุษย์เลยเนี่ย เวลามันคิดเหมือนกันอะไรมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเนี่ย อันนี้จะเป็นแนวต้านนะ แนวต้านสำคัญนี่มีสามแนวประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าเกิดใคร คิดว่ามันจะไปถึงหนึ่งบาทนี่ผมบอกเลยเลยว่าไม่มีทางครับผม จะเทรดก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับผมเรื่องของ Market Cap นะ แล้วเรามาดูเรื่องของ Market Cap ของเจ้าตัวชิบะกันนะครับผม ตอนนี้อยู่อันดับ สิบเก้า นะครับผม ราคาของมันอยู่ที่ สองเจ็ดห้าแปด นะครับผม โดยทศนิยมศูนย์เยอะมากเลยนะครับผม และมี supply อยู่ประมาณ สาม เท่าไหร่วะ สามแสนกว่าเก้าล้านเลยเหรอวะ อู้ยมันเยอะมากเลยนะ แล้ว Market Cap อยู่ที่ประมาณหมื่นล้านนะครับผม นะ ประมาณนี้นั่นเอง ถ้าเกิดว่าอยากจะให้มัน Market Cap เกิน หนึ่ง บาทนะครับผม หรือ หนึ่ง เซน เอา เอา พูด พูดตรงๆก็คือ หนึ่ง เซนนะครับผม หมื่นล้านนะครับผม อ่า หมื่นล้านเนี่ยตั้งนะครับผม หารด้วย Supply นะครับผม Calculate Supply ตรงนี้นะครับผม เราก็ปึ๊บเข้าไป เราก็จะได้อยู่ที่ประมาณนี่ e e ลบห้าเนี่ยหมายความว่า ศูนย์ ยกกำลังลบห้านะครับผม เท่ากับว่าเนี่ย ศูนย์ มันก็จะกลายเป็น สองเจ็ดแปดเจ็ด เนี่ยประมาณนี้นะผมก็ใกล้เคียงนะ นี่ประมาณนี้นะผม เพราะว่าทศนิยมมันเยอะมากนะครับผม จนทำให้มันต้อง e ลบห้า ตรงนี้นะครับผม อ่ะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า อยากให้มันไป หนึ่ง เซนนะครับผม มันจะต้องคูณ หนึ่งหมื่น นะ ก็คือมันก็ต้องคูณ หนึ่งหมื่น นะครับผม ก็คือ หนึ่งหมื่น เท่า แล้ว Market Cap ดูนะครับผม ถ้าสมมุติ Market Cap เนี่ย ตอนนี้คืออยู่ที่ประมาณหมื่นล้านนะครับผม มันก็จะต้องคูณไปอีก หนึ่งหมื่น ถูกไหม เท่ากับว่า โอ้โห นี่ก็คือ Market Cap ที่มันจะต้องการนะครับผม เพื่อให้ไปถึง หนึ่ง เซนนะครับผม แล้วถามว่า Bitcoin มี Market Cap เท่าไหร่ นี่ Market Cap ประมาณนี้นะครับผม แล้วมันห่างกันเท่าไหร่เอ่ย ลบ นี่ นี่คือคำตอบนะครับผม นี่คือความห่างจาก Bitcoin นะครับผม นั่นหมายความว่าคุณจะต้องเอาเงินใน Bitcoin ทั้งหมดอะ มายัดลงชิบะอินุนะครับผม ถึงจะกลายเป็นเหรียญที่เป็นหนึ่งเซนนะ หนึ่งเซนนะ หรือประมาณสักสามบาทอะไรประมาณนี้นะครับผม ประมาณสามบาทนั่นเองนะฮะ คือ คือเนี่ย เนี่ย ต้องขึ้นถึงขนาดนี้นะ <laughs> ดังนั้นนะครับผมจำไว้นะครับผมว่าถ้าเกิดเราลงเงินเนี่ยเราจะต้องคิดเป็นแบบเปอร์เซ็นต์นะครับผมอย่าไปคิดเรื่องของจำนวนมูลค่าของมันนะครับผมซึ่งมูลค่าของมันเนี่ยมันคือผลลัพธ์ที่ได้มาระหว่าง supply กับ Market Cap นะครับผมโอเคจบเรื่องชิบะนะครับผมต่อมาเรื่องของ Dogecoin นะครับผมมันเป็นเหรียญพี่เหรียญน้องกันนะครับผมอยู่ใกล้ๆกันเลยแหละโอเคสิ่งที่เกิดขึ้นของ Dogecoin นะครับผมปั่นอีกแล้ว พอเมื่ออุ้ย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 มันขึ้นมาแท่งตรงแนวเลยนะครับผมอันนี้มันเกิดอะไรขึ้นถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเรามาดูสี่ชั่วโมงนะครับผมเป็นอย่างต่ำนะครับผมเราจะรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นดู pattern อะไรพวกนี้เราต้องต้องดูอย่างน้อยหนึ่งวันกับสี่ชั่วโมงนะครับผมอ่าเรามาดูหนึ่งวันกันก่อนนะครับผมหนึ่งวันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับผมเรามาตีเส้นกันก่อนนะครับผมว่ามันมี trend line แบบนี้อ่านั่นหมายความว่า trend line ณปัจจุบันของมันตอนนี้นะครับผมคือมันกำลังเลือกทางแล้วก็อยู่ที่แนวต้านอยู่นะครับผมประมาณนี้อ่าดูสามเหลี่ยมด้านล่างดูหน่อยนิดนึงนี่ปั๊บเข้าไปนี่มันเกิดการยก low ขึ้นเกิดขึ้นนะครับผมตรงนี้นะตรงนี้แต่ว่าตรงนี้ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะนี่ได้ไหมเส้นนี้ได้ได้ได้แล้วแนวต้านปกตินั้นมีตรงไหนบ้างนะครับผมเราก็มาตีเส้นกันตรงนี้อันนี้คือแนวรับปกตินะฮะแล้วอันนี้คือแนวต้านที่หนึ่งแนวต้านที่สองตรงนี้อ่าแล้วก็จะมีแนวต้านสามนี่สี่ปึ้งห้าปึ้งตรงนี้แล้วก็หกตรงนี้นะครับผมนี่นี่คือทั้งหมดคือเป็นแนวต้านนะครับผมสิ่งที่ Doge เนี่ยจะต้องเจอนะครับผมนั่นคือแนวต้านตรงนี้นะครับผมถ้ามันเบรกขึ้นไปได้และยืนอยู่นะครับผมมันก็จะมีโอกาสขึ้นไปนะครับผมนะตรงนี้อ่านี่ตรงนี้ไม่ได้เชียร์ให้ซื้อนะครับผมเน้นย้ำว่าไม่ได้เชียร์ให้ซื้อแต่ว่าตรงนี้มันมีโอกาสเบรกขึ้นไปนะครับผมดูจาก อาร์ เอส ไอ นะครับผมก็เริ่มที่จะอ่าขึ้นมานิดนึงนะครับผมมี volume นิดหน่อยนะแต่คนดอยเนี่ยเพียบเลยเห็นไหมตรงนี้ดอยตรงนี้ดอยตรงนี้ดอยอีกนะตรงนี้ก็ยังดอยนะ <laughs> อันนี้อันนี้คือมันมีมันมันมีแรงขายอยู่แล้วนะครับผมอ่ะซื้อมาขายไปตรงนี้นะครับผมก็ก็ reset ได้นะแต่ว่านี่ปืดนี่เกิดมาตรงนี้แล้วก็หลายวันก็ลงมาตรงนี้นะครับผมก็มีแรงซื้อนิดนึงนะฮะส่วนช่วงคนดอยตรงเนี้ยมันก็จะมาสัมพันธ์กับตรงเนี้ยคนดอยยังเยอะอยู่ดังนั้นแล้วเนี่ยมันต้องอาศัยแรงเงินที่เยอะมากนะครับผมเพื่อสำหรับในการกำจัดแรงต้านตรงนี้นะครับผมแต่ผมไม่ ไม่ชัวร์นะครับผมว่ามันจะเบรกขึ้นหรือเปล่า เพราะว่า Dogecoin เนี่ยเป็นเหรียญของผู้คนนะครับผม ถ้าผู้คนเชื่อว่ามันจะขึ้น มันก็จะขึ้น แต่เชื่อว่ามันก็จะลง มันก็ลงนะครับผม มันอยู่ที่สถานการณ์ว่ามันมีตัวไหนกำลังขึ้นบ้างนะครับผม อ่านประมาณนี้ ผมไม่สามารถแนะนำได้นะครับผม เพราะผมไม่มีใบอนุญาตในการลงทุน ดังนั้นแล้วเนี่ยควรศึกษาเพิ่มเติมก่อนนะครับผมว่าเราควรจะเข้าไปเท่าไหร่อะไรยังไง ก็อยากเข้าไปก็ผมแนะนำได้แค่ว่าแบ่งไม้นะครับผมอ่าสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ตั้ง cut loss ไว้นะครับผม ก็ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย แค่นี้ก็น่าจะเป็นข้อมูลสำหรับในการคนที่ชอบเหรียญหมาอยากจะเทรดเหรียญหมานะครับผมก็ฝากเอาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็เทรดระมัดระวังนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเหรียญค่อนข้างที่จะปั่นพอสมควรนะครับผมเจ้าปั่นปุ๊บสนุกกัน หรือใครอยากจะซื้อสักพันหนึ่งทิ้งไว้ประมาณปีสองปี ตื่นมาอีกทีปีหน้าอะไรเงี้ยรวยสิบเท่าหมื่นหนึ่งงี้ก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะผมผมไม่สามารถไปห้ามของคุณได้นะครับผมเงินของคุณก็ต้องรักเงินของคุณเองนะครับผมโอเคก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วผมจะมากาวกับคุณ ถ้าอยากจะให้ทำเหรียญไหนนะผมวิเคราะห์เหรียญไหนนะผมก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผม หรือใครจะแย้งอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์มานะครับผมไปก่อนแล้วนะครับผมมากาวกันเทปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย